ขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามให้ค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
Slow cooker.
มีเนื้ออยู่หนึ่งก้อนค่ะ ไม่รู้จะได้เมนูอะไร สามีบอกว่า slow cooker ตุ๋นใส่ผักค่ะ และนี่คือผักที่เราจะใส่ไปใน slow cooker ค่ะ จะตุ๋นไปกับเนื้อค่ะ มีแครอท มีมันฝรั่ง แล้วก็กะหล่ำดอกค่ะ แล้วก็ใส่หัวหอมค่ะ เมนูเนื้อตุ๋นค่ะ ได้เนื้อมาก้อนหนึ่ง เราไม่อยากกินแต่เนื้อ เราก็เลยจะตุ๋นใส่ผักค่ะ เป็น slow cooker beef
Good idea, actually.
มีเบคอนด้วยค่ะ ใส่เพื่อให้ได้รสชาติ เค็มๆ เปล่มๆ <laughs> โอเค แผนเปลี่ยนค่ะ มัสมั่นเคอรี่ เราตุ๋นเนื้อให้นุ่มซะก่อนค่ะ
Oh yeah, massaman curry. Yum.
ทำแบบง่ายๆค่ะ สูตรแม่ภาไม่มีอะไรยากเลยค่ะ โอเค ใส่หอมเข้าไปค่ะ เดี๋ยวจะต้มตุ๋นเนื้อก่อนค่ะ ให้นุ่มก่อน หม้อตุ๋นของเราค่ะ ตุ๋นเนื้อ ไว้ทำมัสมั่นเคอรี่ค่ะ เปลี่ยนแผนทีแรกว่าจะทำเนื้อตุ๋นใส่ผัก สองเสียงชนะ ก็เลย พ่อกับลูกเขาอยากกินมัสมั่น ก็เลยแผนก็เลยเปลี่ยนเป็นมัสมั่นค่ะ นี่คืออาหารเช้าของคุณแม่ค่ะ กินกับน้ำผึ้งค่ะ เนื้อตุ๋นก็จะเป็นอาหารบ่ายค่ะ โอ้ย ตอนนี้บ่ายแล้ว <laughs> อาหารเช้ากินตอนบ่ายโมงค่ะ อาหารบ่ายก็จะกินตอนเย็นค่ะ หลังจากตุ๋นเนื้อไว้เราก็ไปเดินค่ะ พาน้องหมาไปเดินค่ะ ไปเจอดอกฟันสิงโตค่ะ ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวใกล้จะหมดไปแล้ว หน้าสปริงเข้ามาแล้วค่ะ ดอกฟันสิงโตก็จะบานเต็มทุ่งค่ะ เหลืองค่ะ มองไปไกลๆจะเหลืองเป็นทุ่งเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดอกฟันสิงโตนี่จริงๆกินได้นะคะ หลายๆคนเขาทำมาเป็นผักค่ะ ปนกับผักสลัดกินค่ะ แม่ภาเห็น YouTube หลายๆช่องเขาเก็บไปทำแกงขี้เหล็กค่ะ และนี่คือดอก Australian wattle ค่ะ Australian wattle สวยมากเลยค่ะ ดอกหอมอ่อนๆ สปริงมาแล้วค่ะ นี่คือดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียค่ะ Wattle ดอก wattle ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ กำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ ตาม ถนนหนทาง สวยมากมายค่ะ เห็นแล้วมัน อดไม่ได้ที่จะ ถ่ายรูปค่ะ
Yep, all good.
All good.
All good.
มัสมั่นเคอรี่ค่ะ แกงมัสมั่น ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
How's that?
สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้มากินแกงมัสมั่นค่ะ ไม่ได้ทำนานแล้วแกงมัสมั่น นี่เป็นแกงมัสมั่นเนื้อค่ะ
Shit, that was hard.
จะ
Mm. <laughs> Round here, boys. Max. Max. All right. Come round here. Two boys. Mm.
อิ่มมากๆค่ะ มันฝรั่ง มันฝรั่งอิ่มเร็วยิ่งกว่าข้าว ถ้าเป็นน้ำพริกผัก ถ้าเป็น ส้มตำเป็นยำเผ็ดๆ <laughs> แม่ภาสู้ตายค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามให้ค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ